เลขานักการเมืองทำมา 13 ปี โดนออกจากงานค่ะ เพราะว่าเกิดการปฏิวัติ เราก็อยากเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ เห็นเขาทำมาค่ะ ผลิตเครื่องสำอางขายอย่างเงี้ยก็หลักแสน2 แสน3 แสน เจ๊งค่ะ ลงทุนไปเรื่อยๆ หานู่นหานี่แบบที่เราทำได้ค่ะ จนเหลือเงินก้อนสุดท้ายคือ 60,000 แล้วมาเจอช่วงโควิดพอดี ตู้กาแฟหยอดเหรียญนะคะเพื่อนมาแนะนำแล้วเราก็ศึกษาเฮ้ยมันดีนะแต่ถามว่ากลัวไหมเพราะมันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเรากลัวค่ะแต่ถ้าไม่ทำเลยเงิน 60,000 ต้องกินต้องใช้มันก็หมดไปถ้าเราทำแล้วรอดได้วาก็ตัดสินใจทำ พอเอาตู้ไปลงวันแรกก็อยากรู้ขายได้กี่แก้วลงตู้ตอนเช้าตอนเย็นไปขายเหรียญเลยค่ะได้ยอดขาย40แก้วกำไรแก้วละ 50% ขายแก้วละ10บาทก็คือได้200บาทดีใจมากเราไม่ได้ต้องเฝ้าตู้เลยค่ะไม่ต้องไปนั่งชงเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่มีหน้าที่ไปขายเก็บเหรียญถ่ายคลิปใหญ่เลยอะค่ะว่าแบบเฮ้ยมันได้เงินนะพอถ่ายคลิปปุ๊บเราไปโพสก็มีเพื่อนใน Facebook ของเราอะสนใจซื้อทักเข้ามา นอกจากตู้ทำเงินให้เราแล้วบริษัทยังให้สิทธิ์นะคะคุณเพียงแค่ซื้อ1ตู้ให้สิทธิ์คุณเป็นเจ้าของร่วมแฟรนไชส์บริษัทให้ค่าคอมมิชชั่นทันทีเลยค่ะตู้ละ 12,000 เพื่อนวาวาซื้อวาวาเป็นคนแนะนำวาวาได้ 12,000 ก็ไปถ่ายคลิปทุกวันเลยค่ะโพสต์ใหญ่เลยอะ่ะเดือนแรกขายได้5ตู้ได้ค่าคอมมิชชั่นมา 60,000 เท่ากับได้เงินที่ลงทุนซื้อตู้เลยแล้วก็ทำมาจนถึงปัจจุบันเป็นตู้กาแฟแบบมาตรฐานนะคะมีให้เลือกทั้งหมด7รสชาติก็คือเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่อเมริกาโน่ชาเขียวชาไทยโกโก้นมบริษัทเราก็ตัดสินใจซื้อตู้เป็นเจ้าของคอนโดนะคะเขาก็ตั้งใต้คอนโดเขาเลยค่ะวันหนึ่งขายได้ประมาณ50แก้วเดือนหนึ่งเขาได้กำไร 7,500 นะคะเขาไม่ต้องเสียค่าเช่าเลยเพราะเขามีทำเลอยู่แล้วตอนนี้เขาขยายเป็น10ตู้แล้วค่ะไปลงที่คอนโดเขาเองเนี่ยเดือนหนึ่งเขาได้รายได้ประมาณ 70,000 กว่าบาท ร้านกาแฟมีเวลาปิดเปิดแต่ตู้เราค่ะทำเงินให้24ชั่วโมงแม้แต่ตอนเช้าลูกค้าออกมาตี 5อย่างเงี้ยค่ะไปทำงานเราก็ไม่ต้องตื่นนะคะเขาก็แค่ไปกดที่ตู้เราได้รายได้แล้วกลางคืนลูกค้าจะกลับบ้านดึกดื่นแค่ไหนลูกค้าก็ไปกดค่ะอยากดื่มโกโก้ก่อนนอนดื่มนมสดก่อนนอนก็ไปกดได้ จะเปิดร้านกาแฟหรือคุณซื้อแฟรนไชส์ร้านกาแฟคุณต้องลงทุนก็ไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทถ้าเกิดขายไม่ได้คุณย้ายไปไม่ได้นะคะเท่ากับการลงทุนตรงนั้นศูนย์แต่ตู้กาแฟของเราถ้าขายไม่ได้ก็แค่ยกตู้ถอดปลั๊กย้ายไปจุดที่คิดว่าเหมาะสมพอเจอทำเลที่ดีนะคะนั่นคือทำเลทองเลยค่ะ จุดเด่นของบริษัทเราก็คือเรารับประกันซ่อมเครื่องฟรีตลอดอายุการใช้งานพอครบ3ปีนะคะเอาตู้เก่ามาเปลี่ยนตู้ใหม่ให้ทันทีแล้วก็ทุกๆ3ปีด้วยเราแถมฟรีประกันของบริษัทเมืองไทยประกันภัยตู้ถูกขโมยยกตู้มาตั้งให้ใหม่ลูกค้าลงทุนแค่ครั้งเดียวตู้ทำเงินให้ตลอดชีวิตสืบทอดไปยังลูกหลานได้เราตายเราเป็นอะไรขึ้นมาค่ะลูกแค่รู้ว่าแม่สั่งผงกาแฟที่นี่นะตู้แม่ไปไขเหรียญตรงนี้นะไปเติมสต็อกตรงนี้เขาได้รายได้ไปตลอดชีวิตยันลูกหลานเหลนหลนเลยค่ะ